นอนอยู่ในนี้แม่เอาน้ำฉีดนะ ฮะ อ้าว จะเอาน้ำลงอ่างอะ ไม่ใช่ที่นอน เอาน้ำฉีดนะ อ้าว ไม่ฉีดไม่ได้ แม่จะใส่น้ำ แม่ใส่น้ำ ออกดิ ไม่ใช่ที่นอน หาวแล้วไม่ใช่ที่นอน นู่นที่บ้านนู่น แม่ใส่น้ำนะ แม่เอาน้ำลงนะ เอา แม่เอาน้ำลงนะ เนี่ย เอาน้ำลงนะ เอาน้ำลงอ่างนะ เนี่ย ลงแบบเนี้ย ลงแบบเนี้ย ลุกสิ ลุกสิ เนี่ยจะเต็มแล้ว ลุก ลุกเลย ออกมาเลย เออ ไม่เออ ออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ลุกออกมา งั้นแม่เอาน้ำฉีดนะ ฮะ เอาน้ำฉีดนะ ทำไม เออ ออกมาเลย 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 ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว อ้าว ไม่ยอมออก <laughs> ไม่ยอมออก ได้เอาน้ำใส่แน่เลย ไม่ยอมออก ได้เอาน้ำใส่แน่เลย แล้วลง ออกมาเร็ว แม่จะเอาน้ำลงอ่าง เร็ว ไป ไป ถุงเงิน ถุงเงิน เลียมือเฉย เลียมือเฉย เอาน้ำลงซะนะ ลงมา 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 ออกมาเร็ว ออกมา เอา ลงมา ลงมา ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม จะเอาน้ำรดนะ เออ ไม่ยอมออกใช่ไหม <laughs> ออกจริงๆ FC เออ หลงจะออกไหม นี่แม่เอาน้ำฉีดนะ เจ้าก้าว
อันไหนมันหาย
ดอกสีขาว
ดอกอะไร
ก็ดอกนั้นแหละ แต่มันเป็นสีขาว เป็นชั้น เป็นชั้นๆ น่ะ ดอกใหญ่ๆ อ่ะ เหมือนสีม่วงอ่ะ จะออกไหม เออ ออกแล้ว คิดว่าไม่ออก จะได้น้ำลง เราก็ปล่อยน้ำเข้าในอ่างนะคะ